สวัสดีค่ะเพื่อนๆบอกรักกันหรือยังวันนี้กอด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 เอากันนะคะ วิก็จะบอกรักกับตัวเองว่า คิดถึงแม่ก็เลยมาทำเมื่อเช้านึ่งถั่ว ถั่วสดอุ้ยไฟเป็นอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็นึ่งนะคะ ตุน อันนี้ถั่วเอามาจากบ้านเนาะ แม่จ้าอันนี้ถั่วดำเวลาห่อข้าวต้มมัดเนาะถั่วมีประโยชน์โปรตีนสูงสุดมากมาย ต่อผิวพรรณและสายตานะคะ เพื่อนๆ คิดถึง คิดถึงแม่ คิดถึงยายองค์สมัยเด็กๆ แม่ก็จะห่อข้าวต้มมัดห่อ ทำ เมนูที่ว่าสมมุติว่าเป็นของหวานท่านก็จะ ต้มถั่ววันนี้มาดูถั่วมีประโยชน์มากมายนะคะ ต้มถั่วไข่หวาน มีไข่อยู่สองฟอง อยากใส่ฟองหนึ่งก็ได้ ต้มถั่วไข่หวาน เมนูนี้สุดยอด คุณจะได้โปรตีนโดย ได้แป้งจากถั่ว โดยไม่ต้องทานข้าวนะคะ อาจจะเติม หอมๆ อันนี้ไม่ใช่ butter ไม่ใช่จากเนื้อสัตว์ อันนี้เติม นะคะ เวลาเราจะเสิร์ฟตักใส่ถ้วยก็เหยาะ ก็เหยาะ coconut milk เหยาะ น้ำมะพร้าวลงไปสดๆ มันจะ หอมหอมค่ะนะคะ คิดถึงแม่ คิดถึงยายโอ่งเด้อลูกสิเฮ็ด ของหวานจากถั่วเพราะว่าหนึ่งถั่ว ถ้าสมมุติว่าวันนี้ เรา รักสุขภาพเราไม่ต้องไปทานเนื้อนะคะ มา ทานถั่วแล้วก็ถ้าเอาไข่ใส่ลงไปก็จะเป็น ไข่ถ้าไข่สองฟองก็ได้หกชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องทานข้าวเพราะว่ามัน ขณะนี้จะสี่เกือบจะห้าโมงแล้วก็ทานแล้ว ถ้าหกโมงนี้ก็ไม่ต้องทานนะคะ ใครรักสุขภาพยกมือขึ้น เอาสักถ้วยไหม เอาต้มน้อยๆนั่นก็ได้หลายเท ต้มมันมันอิ่ม แล้วก็จะมี นะคะ จะเป็นถั่วดำถั่วขาวถั่วแดง สารพัดถั่ว สารพัดถั่ว ถั่วเป็น ธัญพืชที่มีกาบแข็งๆนะคะ ถั่วหรือ เพราะว่าวิวิชอบถั่วถั่วนี้ มีประโยชน์มากมายนะคะ ไปเราจะเอาไข่ลงก่อนนะ พอไข่สุก ไม่ใช่บัวลอยไข่หวาน เป็นถั่วไข่หวานคิดฮอดยายอง วันนี้มอบความรักให้สุขภาพไปเลยค่ะ ง่ายๆ เพราะว่าวิวีกำลังดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าคุณหมอ คุณหมอไม่ให้วิวี ทานเนื้อมากก็จะแกะลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แกะลงไปเลยก็จะเป็นถั่วดำไข่หวาน มันจะน่าทานนึ่งนึ่งจนน้ำแห้งนะคะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ เราจะไฟ number สามนะคะ บอกไปแล้วนะ ถั่วเราจะได้ไม่ต้องไม่ไม่แตกใช่ไหมเห็นไหม ไข่อะไรคือเล็กๆ ไข่ไข่ ไข่ก็มีสองไข่ <laughs> คือป๊อกไข่มีสองไข่ลงไปเลย ถั่วดำไข่หวานเสร็จแค่นี้รวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์มากมาย มีเติมเกลือลงไปแล้ว นิดหนึ่งครึ่งช้อนชาเติมลงไปนิดเดียวนะคะ มันก็จะออกหวาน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 เค็มๆสำหรับนิดเดียว อันนี้น้ำตาลวิไม่ชอบหวานมาก เราอย่าทานหวานมาก ใส่ไปแล้วหนึ่งช้อน เติมอีกนะคะ ก็จะคนให้เขาก่อนอุ้ยก็จะแซ่บแถวซานนะคะ ง่ายสะดวกสบายด้วย เมนูไข่หวาน ตอนนี้เราให้ไข่สุกเราก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อน ใช่ไหมเราให้ไข่สุก มันจะน่าทานน่าทานถ้าใส่ตึ๊บๆเดี๋ยววิจะเหยาะใส่อันนี้นะคะวิก็จะเหยาะกะทิใส่มันก็จะน่าอร่อยอร่อยใช่ไหม มาดูใครอยากทำทานมันง่ายมากแต่ แต่ถั่วนี้วิวิจะนึ่ง นึ่งเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ ง่ายๆถั่วนะคะ ถั่วเอามาทั่วโลกนะคะ ยิ่งถ้าเราไปประเทศศรีลังกานี่เขาจะกินถั่วเลยเนาะสุขภาพเห็นไหม ถั่วดำไข่หวาน ไปเลยวิวิจะตักถั่วใส่เอาใครอยากเอาสักถ้วยแม่เอ้ยคิดถึงแม่รักแม่ต้องวันนี้คิดถึงแม่ ขอมอบใจให้แม่ก็จะดูแลวิวิอยู่บนสวรรค์นั่นแหละ ก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วย ถั่วอบโปรตีนสูงนะคะ เพราะว่าธัญพืชนี้มีประโยชน์มากมาย วิวิไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะ ไม่ชอบเนื้อ แต่ก็ทานดูเป็นบางครั้งเนื้อกงเนื้อไก่ก็ว่าไปแต่ไก่ เห็นไหมคุณ ว่าเราอยากดูแลสุขภาพไข่หวานแยกเป็นสองฟอง เดี๋ยวรอไข่สุกก็ไม่ให้สุกเยอะ ไข่หวานนะคะแล้วไข่สุกก็จะตักใส่เลย แล้วก็จะตามด้วยน้ำกะทิอุ้ยมันง่ายนะคะ เราทำกินแต่ว่าได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่าลืมไปทำดูนะเพื่อนนะคะ ไม่ชอบน้ำเยอะพี่ก้นเห็นไหมใส่ถ้วยแล้ว ถ้าใครไม่ชอบให้ไข่สุกมาก ก็รอให้ไข่สุกแป๊บหนึ่ง เขากำลังฟดบึ้มบึ้มเขากำลังฟดบึ้มบึ้ม กำลังฟดบึ้มบึ้ม เมนูถั่วนะคะ ถั่วดำถั่วแดงวิผสมอันนี้มาจากบ้านค่ะไปเมืองไทยมาก็มาจากบ้านก็มา เมนูนี้สุดยอดค่ะ หุ่น เวอร์วังอลังการนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทาน เนื้อมันย่อยยากไม่ทาน อันนี้เมนู จากคุณหมอบอกนะนี่เมนูของวีวีสูตรนี้เอาไปทำดูนะคะ แล้วก็ เพราะว่าช่วงเย็นๆเราอย่าทานเยอะทานแค่นี้หนึ่งฟองสุกหรือยังเนี่ย จะตักไข่วิเอา ไข่จะแตกมันจะมาจับ ไข่จะแตกไหมเนี่ยเอาเดี๋ยว วางไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะทำอุ้ยน่าทานมากนะคะ หอมหอม คิดถึงแม่เนาะเวลาท่าน ยายโองเอ้ยมาเด้อมาเด้อเวลาห่อวิจะไปอยู่บ้านสวนแล้วค่ะ นี่ ไข่วิวิจะวางลง อุ้ยน่าทานมากเลยไข่ก็ยังหวานหวานอยู่นะคะ เมนูนี้ สุดยอดจังเลย แล้วก็โรยน้ำด้วยเติมด้วยน้ำกะทินะคะเพื่อน กะทิสดๆบีบลงไปเลยกะทิ ป้าถูอันนี้หัวกะทินะคะ ไปเลยเพื่อนมาชิมเลยสุดยอดแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จง่ายได้ง่ายได้แต่ว่าวีวิตุนเอาไว้ตั้งหนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ ไปเลยมาชิมกันเลยเสร็จแล้ว แม่ คิดถึงแม่จังเลยเมนูนี้นะคะ สุดยอดมากรวดเร็วทันใจ นะคะถั่วดำ สุดยอดในการทานเราไม่ต้องทานแค่นี้ไม่ทานข้าวนะคะ หุ่นไม่ดีก็ให้รู้ไปสิใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยโปรตีนสูงนะคะจำพวกถั่ว ทานไปเถอะค่ะถั่ว ไปละไม่รอแล้ว ใส่กะทิลงไปนิดหนึ่งให้ความมันความเข้มข้น แต่วิวิทำไม่หวานนะคะ ไม่ใช่บัวลอยไข่หวานอันนี้ถั่ว แดงถั่วดำไข่หวานนะคะน่าทานมากแล้วไปละปะ ลุยกันเลยใครอยากได้สักถ้วย โปรตีนสูงนะคะจากถั่วและไข่ไม่ต้องทานข้าวนะมันจะอ้วน <laughs> ไม่ต้องสะสมไขมันส่วนที่เสียนะคะ วันนี้เมนู ฟิตเนส